แต่งงานกับผมนะครับ
ค่ะแต่งค่ะแต่งค่ะ สีอยากมีลูกสักหกคนดีไหมคะ
หกคนเลยเหรอครับ ตอนนี้สีเขาอยากมีลูกมาก
เอ็งทำคนเดียวมันก็ช้าดิวะเอาพวกพี่ไปช่วยกันทำ
คิดได้ไงเนี่ย
ช้าเดี๋ยวไม่ได้ตามเป้านะพี่ไวๆเลยพี่เร็วรีบมารีบมา
จัดจะรีบไปเดี๋ยวนี้ละจ้า
อีกสักหน่อยนะพี่นะกำลังดีเลยอ่ะ
อ่าแล้วนะ สี ทำไมมาทิ้งพี่ไปแบบนี้ สี ไม่อยากไปพบใครไม่อยากไปเจอใครหรอกพี่ช่วงนี้
อย่างไรก็เออมันต้องออกไปเที่ยวบ้าง
ไปดื่มไปดื่มบ้างกินเหล้าเนี่ยเพื่อเข้าสังคมนี่สี่สิบกว่าปีแล้วยังออกจากสังคมไม่ได้
มึงอาจจะเป็นโรคซึมเศร้าก็ได้นะ
รักษาได้ทุกอย่างว่าแต่เรื่องเป็นอะไรมากันแล้วกัน
มีเฉพาะทางไหมครับ
มีทางลูกรังทางหนึ่งทางลาดเขาตีอีกทางหนึ่งมีสองทาง
คุณหมอไปห้องนู้นนะไปห้องนี้ไปสอนคนไข้ร้องเพลงไง
โอ้โหแกงควาย
แน่เอาเด็กใครก็ได้ไม่ใช่อีกสองตัวเนี่ยเปลี่ยนเด็กได้ไหม
ได้ได้อ้าวเปลี่ยน
มาจากที่ได้มาถีบไปด้วย
น้องคนนี้อยู่เขาเขียวปะ
ไม่ใช่หมูเด้ง
ยาที่ทดสอบคนที่เป็นโรคซึมเศร้าแต่ต้องไม่เสื่อมสมรรถภาพทางเพศด้วยเอายาเนี่ยนะครับใส่ไปในน้ำสองหยดบางทีต้องสังเกตนะมันจะรู้สึกร้อนๆหนาวๆหน้าชาตัวชาและลิ้นแผลบๆเลย
เป็นไรอ่ะพี่
พี่เจอพวกเองนะพี่
ผมไม่สู้ฮะ
แสดงว่าทุนน้อยเราก็หมอบ
เดี๋ยวไปเล่นตาหน้า
น้องชายผมอะหมดสมรรถภาพอะครับ
มึงก็ไปหาแพทย์เฉพาะทางที่ไอ้โง่ปัญญาอ่อนนี่กูสามปีแล้วกูก็ไม่แข็งเหมือนกันเนี่ย
ถ้ากลับให้มันมามีประสิทธิภาพเหมือนเดิมผมขอเท่านี้แล้วกันนะ
เดี๋ยวจูดี้จัดการให้ค่ะมา
พิธีเป็นไงบ้าง
ดีจ้ะ มีผู้หญิงคนหนึ่งที่ทำให้ผมมีความรู้สึกแบบนั้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งครับผมเคยจับมือเขาความรู้สึกตรงนั้นมันก็กลับมาทันทีเลยครับไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะฮะ
อ่ะแล้วคุณลองแตะหมอลองแตะหมอมา
คุณหมอมีอาการเป็นอะไรฮะ
ทีว่างไหมไปห้องน้ำกับหมอได้
โกรธแล้วนะ
โอ้ย โอ้ยสวย
นี่หนูเขาก็คุยตั้งเยอะแยะที่อะไรมานั่งเฝ้าพี่ไงเนี่ยคุยได้
ขอดิ้งค่ะ ขออีกดิ้งนะคะ
เฮ้ยเยี่ยนี่คนละแทงน้ำเนี่ย
มันบาปกรรมใครไปทำแท้ง
พูดถึงแทงน้ำ